สวัสดีครับผม วันนี้จะมาล้างถังน้ำมันนะฮะ ถังน้ำมันด้านในถ้าไฟมองเห็นก็จะเห็นเป็นสนิมแบบกลางมากๆรถจอดไว้นานหลายปีนะฮะ นี่เนี่ยนะที่ผมถ่ายน้ำมันออกมานะผมเติมเข้าไปแล้วแล้วก็ถ่ายออกมาดูดิ นี่คือขี้สนิมนะนี่เห็นไหม คือน้ำมันเนี่ยไม่ได้เป็นสีแดงก็เป็นสีอะไรนะไม่เหมือนเป็นสีน้ำทรายอ่ะเนี่ยผมจะมาล้างด้วย งบประมาณราคาประหยัดนี่เลยน้ำส้มสายชูครับผมแต่ต้องแช่ทิ้งไว้นะ สักประมาณวันสองวันเงี้ยโอเคแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ผลหรือไม่โอเคครับ เดี๋ยวมาดูผลกันครับว่ามันจะเป็นไงเพราะว่า ใช้ไอ้ทรายเซยอะไรหินอะไรใส่ลงไปมันก็ยังออกได้ไม่ดีเดี๋ยวผมเอาน้ำส้มสายชูกัดอีกทีฮะ โอ้ยนี่ครับทิ้งไว้2 วันครับผมมาดู นี่ผมเทออกมาแล้วนะ นี่เทออกมา ดูดีเป็นเศษสนิมแข็งๆนี่เลยแหละเนี่ยโอ้โหแล้วก็เป็นผงอ่ะ เนี่ยนะฮะนี่ผมเทออกมาแล้ว สุดยอดเลยครับน้ำส้มสายชูกัดได้ดีมาก กัดถังใส่กิ๊บเลยครับนี่ อันนี้ผมใส่ไปอีกรอบแล้ว อันนี้คือตากไว้อะนี่คือตอนแรกตากไว้เนี่ยดูตรงฝาเลยขาวเลยเห็นไหม อันนี้เป็นพวกผิวมัน ขาวเลยนี่คือถ้าให้ดีต้องใช้ไอตัวเคลือบอะเหมือนว่าเราล้างเสร็จใช่ไหมเราใส่ตัวเคลือบไปที่มันเขียนว่าเคลือบรมดำอะไรนั่นน่ะใช้ตัวนั้นเลยครับเอาไปกลิ้งในถังแล้วก็ทิ้งไว้หน่อย มันก็จะเคลือบถังถังก็จะไม่เป็นสนิมอีก แต่น้ำส้มสายชูถือว่า work ครับน้ำส้มสายชูได้ผลดีเลยนี่ เนี่ยดูฝาตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าถ่ายตรงนี้มองไม่เห็น ดูฝาตรงนี้เนี่ยใสกิ๊กเลยอ่ะเนี่ยใสอย่างนี้เลยอ่ะเนี่ย แล้วสนิมที่ออกมาเนี่ยโหเป็นป่นเป็นผงเลยอ่ะ โอเคถือว่าใช้ได้ครับขอบคุณครับ